ที่หมอใส่บ่อยๆนะคะอันนี้มันก็จะเป็น surgical mask เนาะทีนี้ถ้าเกิดว่า ดูตรงนี้ค่ะอันนี้มันเป็นคราบเครื่องสำอางที่ติดอยู่นะคะเป็นแป้งเป็นรองพื้นปกติเราก็จะชินกับนิสัยอันนี้เป็นแป้งกับรองพื้นที่มันติดแมสเนาะเราก็จะชินกับนิสัยแบบการแต่งหน้าแบบเต็มทั้งหน้าใช่ไหมคะแบบว่าจัดเต็มแต่คราวนี้เนี่ย เวลาที่เราใส่แมสไปครึ่งหนึ่งแล้วอะถ้าเกิดออกข้างนอกอะค่ะช่วงนี้เนี่ยตรงเนี้ยอาจจะไม่ต้องแบบใช้แบบรองพื้นหรือว่าโบกแป้งอะไรเต็มไปก็ได้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าการที่เรามีแมสเนี่ย ปิดหน้าอยู่ตลอดเวลาค่ะมันก็เหมือนกับว่าผิวอะมันไม่มีการแบบหมุนเวียนของอากาศหรือว่าออกซิเจนได้เต็มที่ทำให้มันเกิดแบบความอับชื้นอยู่ภายในผิวเพราะว่าเหมือนกับนึกถึงหน้าเราแนบกับแมสอย่างนี้ใช่ไหมคะหน้าเราแนบแมสคือเหมือนกับพอผิวมันจะระบายความร้อนออกค่ะมันก็ออกไปไม่ได้มันก็อยู่ในเนี้ยอยู่แต่ในเนี้ยค่ะมันก็จะเกิดเป็นความอับชื้นแล้วก็มีแบบพวกแบคทีเรียแล้วก็คราบเหงื่อไคลไขมันสะสม ถ้าเกิดว่ามองผิวเราเป็นรูขุมขนในขณะที่ไม่มีแมสนะคะรูขุมขนพวกนี้เนี่ยมันก็ระบายอากาศออกไปได้ดีเหมือนกับโล่งโปร่งสบายแต่พอเราเอาแมสมาทับปุ๊บอะค่ะ รูตรงเนี้ยมันก็ระบายอากาศออกไปไม่ได้แบคทีเรียในผิวอะที่มันทำให้เกิดสิวอะมันก็จะมีอยู่แล้วนะคะทำให้คราวนี้เนี่ยพออากาศมันไม่ระบายมันเกิดความอับชื้นนะคะมันก็จะอุดตัน แล้วก็เกิดเป็นสิวได้ง่ายกว่าช่วงเวลาปกติทั่วไปควรจะเลือกแมสแบบไหนที่เลือกไปแล้วเนี่ยสิวมันจะไม่ขึ้นนะคะ สงสัยกันไหมคะว่าใช้แมสแบบไหนดีเพราะว่าตอนนี้ก็จะมีแมสผ้ามาขายกันแบบได้แบบเยอะแยะเลย คราวนี้ ตัวแมสผ้าเนี่ยนะคะ <coughs> เคยได้ยินไหมคะว่าผ้าปูที่นอนมันมีส่วนที่ทำให้สิวขึ้นหรือไม่ขึ้นได้คือเหมือนกับว่าคนที่เป็นสิวแบบเยอะอะค่ะตรงที่แก้มหรือว่าตรงคางหรือว่าตรงไหนที่เรานอนแนบกับผ้าปูที่นอนอะตรงนั้นน่ะก็อาจจะมีสิวขึ้นมาเยอะได้ เคยได้ยินคำนี้กันบ้างไหมคะตามงานวิจัยของหมอผิวหนังนะคะเขาสรุปแล้วว่าการที่ <coughs> แมสกันลักษณะของผ้าที่ใช้ปูที่นอนเนี่ยค่ะมันมีผลกับการเกิดสิวจริงๆโดยที่ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าที่ทำให้เกิดความระคายเคืองน้อยที่สุดนะคะจะเป็นผ้าในชนิดที่เป็นผ้าไหม ผ้าไหมจะมีความระคายเคืองต่อผิวน้อยที่สุดค่ะถ้าเราใช้หน้ากากผ้าที่เป็นผ้าไหมนะคะอย่างที่เราเห็นลุงตู่ใช้แบบนั้นน่ะอันนั้นน่ะผ้าไหมอะลักษณะของเนื้อมันน่ะจะมีความแบบเรียบลื่นแล้วก็ละมุนนะคะเมื่อมาสัมผัสกับหน้าถ้าเราใช้ผ้าปูที่นอนหรือว่าหน้ากากผ้าที่เป็นผ้าไหมอะโอกาสแพ้มันก็จะน้อยกว่าในคนที่เป็นแบบพวกผิวแพ้ง่ายนะคะเป็นผดผื่นง่ายหรือว่าระคายเคือง อันนี้ก็คือเขาพิสูจน์มาแล้วว่าใช้หน้ากากที่ทำจากผ้าไหมจะดีที่สุดค่ะแต่ว่าผ้าไหมมันก็แพงเนาะ <laughs> แพงหมอก็มีหน้ากากผ้าเหมือนกันนะคะวันที่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลก็จะใช้หน้ากากผ้าอันนี้เป็นผ้าแบบคอตตอนคนที่เย็บก็เป็นหมอเหมือนกัน สีชมพูเข้ากับชุดเลยนะคะ ผ้าแบบนี้คือถ้าเกิดว่าเราอ่ะใช้ผ้าปูที่นอนผ้าปูที่นอนที่เราใช้เป็นแบบลักษณะผ้าแบบไหน แล้ว นึกไปถึงก่อนหน้านั้นนึกถึงก่อนที่ไวรัสจะระบาดอะค่ะนึกถึงตอนที่เราเคยไม่มีสิวไม่ได้ใส่แมสบ่อยขนาดนี้เราใช้ผ้าปูที่นอนแบบไหนแล้วสิวไม่ขึ้นผ้าแบบนั้นนะคะเป็นหน้ากากผ้าที่เราควรจะเลือกซื้อผ้าแบบนี้ก็เป็นผ้าปูที่นอนที่แบบหมอใช้อยู่บ้างนะคะเป็นบางทีก็เลยเลือกมาใช้เป็นแบบสีชมพูแบบนี้นะคะผ้าแบบนี้ก็ใช้ได้ ก็เป็นคอตตอนธรรมดาเป็นผ้าคอตตอน แต่ดีที่สุดก็คือผ้าไหมนะอย่างที่บอกไป สิ่งที่ต้องดูก็คือตรงเนี้ยอันนี้ก็เป็นแบบผ้าฝ้าย ถ้าเกิดว่าเราเคยนอนผ้าปูที่นอนที่แบบเป็นผ้าฝ้ายแล้วมันไม่แพ้อย่างเงี้ยค่ะผดไม่ขึ้นสิวไม่ขึ้นก็เลือกหน้ากากผ้าที่ซับในด้านในอ่ะเป็นผ้าฝ้ายแบบนี้ได้เดี๋ยวใส่อันนี้ให้ดูก็เป็นอย่างนี้ประมาณนี้ แอบยังไม่ได้ซักนะเดี๋ยวไปซักก่อนเพิ่งได้ของวันนี้เลยคราวนี้ชนิดของผ้านะคะชนิดของแมสก็มีผลอย่างที่บอกไปแล้วว่าผ้าไหมดีที่สุดแต่ถ้าผ้าไหมซื้อไม่ไหวจริงๆก็ให้ดูว่าเราใช้ผ้าปูที่นอนแบบไหนก็เลือกแมสที่ทำจากผ้าแบบนั้นขึ้นมาก็จะปลอดภัยกับผิวคือลดโอกาสที่จะเกิดสิวได้ถึงแม้จะไม่ได้ลดออกไปทั้งหมด 100% แต่ว่ามันก็ช่วยเราได้ในบางส่วนแรกก็บอกไปแล้วนะคะคือมันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราสัมผัสกับแมสชนิดของแมสที่ใช้ ปัจจัยที่2ก็คือจากตัวผิวเราเองค่ะ สภาพผิวว่าเราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าเป็นผิวมัน ถ้าผิวมันก็จะเกิดสิวง่าย โดยที่สิวมันจะเกิดจากการที่มีไขมันอุดตัน มีความร้อนนะคะ มีคราบเหงื่อไคลสะสมรูขุมขนกว้างนะคะ บวกกับใส่แมสเข้าไปมันก็ไม่มีที่ระบายออกอย่างเงี้ย คนผิวมันก็จะเป็นสิวแบบหนอง เป็นสิวอักเสบได้ง่ายในช่วงเวลานี้ ส่วนคนผิวแพ้ง่ายนะคะ เวลาที่ต้องสัมผัสกับผ้าหรือว่าอะไรสิ่งที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมนานๆ มันก็อาจจะเป็นผดขึ้น ก็จะเป็นปัญหาสิวที่ต่างกันออกไปในแต่ละสภาพผิว ซึ่งได้แนะนำไปแล้วว่าควรจะใช้ผ้าแบบไหนสำหรับผิวในแต่ละแบบ คราวนี้มันก็มาอยู่ที่ตัวเราในเรื่องของการเลือกครีม คือต้องเลือกครีมให้เหมาะกับสภาพผิว โดยที่มันอาจจะไม่ใช่เหมือนเวลาปกติทั่วไป ปกติเราอาจจะคิดว่าเราเลือกครีมได้เหมาะกับสภาพผิวอยู่แล้ว เพราะว่าเราเปิดหน้าทั้งหน้าใช่ไหม หน้าเราก็จะโล่งๆทั้งหน้าเลย คราวนี้เราใส่แมสอยู่ทั้งวันนะคะ หรือว่าใส่ไปช่วงที่ออกไปนอกบ้านเนี่ย เลือกครีมให้เหมาะกับสภาพผิวคืออะไร เราอาจจะต้องลดปริมาณความหนักหรือว่าความชุ่มชื้นในครีมที่ปกติเราใช้ขึ้นมาลงมานิดนึง ลดลงมานิดนึง คือลดความหนักหรือว่าความชุ่มชื้นในครีมเดิมที่ใช้มานิดนึง สมมุติว่าเดิมเราผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วเราก็ใช้ครีมที่แบบเนื้อมันหนักมาก เนื้อแบบหนักเป็นคล้ายๆวัสลีนอย่างนี้เลย คือเนื้อหนักๆแบบนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องลดระดับลงมานิดนึง ไม่งั้นผิวมันจะมันเกินแล้วสิวก็จะขึ้นง่าย <coughs> ก็อาจจะลดลงมาหรือเนื้อนี้ที่แบบใสๆเหลวๆขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันซึมได้ไวกว่า หรือถ้าเดิมเคยใช้เนื้อแบบนี้อยู่นะคะ เนื้อที่แบบเหลวๆใสๆ โดยเฉพาะบริเวณตั้งแต่แบบครึ่งหนึ่ง คือใต้จมูกล่างลงมาจนถึงคางนะคะ เดิมใช้เนื้อเหลวๆใสๆอย่างนี้อยู่ ก็ให้เปลี่ยน มาใช้ เป็นแนวแบบพวกแบบ essence อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวกดให้ดู พอดีมันใกล้หมดแล้วด้วย ก็คือเป็น essence แบบใสๆบางๆอย่างนี้ไปเลยอะค่ะ คือปรับเนื้อครีมที่ใช้ลงมาให้มันแบบเนื้อมันหนักน้อยลง เพื่อที่ว่าพอเราประกบแมสเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีอากาศที่มันไม่ได้ระบายออก แล้วมันก็จะมีแบบความชุ่มชื้นอยู่ในนี้เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว รวมทั้งความสกปรกต่างๆด้วย และที่ต้องระวังก็คือเวลาหลังจากที่เรากินข้าวนะคะ ควรที่จะทำความสะอาดเช็ดล้างบริเวณรอบปากอะไรตรงนี้ให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีเศษอาหารอะไรแบบสะสมอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเกิดขึ้นเป็นตามแนวอย่างนี้ได้นะคะ หน้าหมอตอนนี้ก็มีสิวแบบเยอะอยู่เหมือนกัน หลักการของการรักษาสิวอันนี้เป็นยาเบื้องต้นนะคะกรณีที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลลำบากหรือว่าไม่เคยเริ่มรักษาสิวเลยหรือว่ายาเดิมหมดแล้วนะคะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หยิบมา2ขวดทำไม <laughs> อันนี้ก็เป็นยาหลักที่เป็นพื้นฐานนะคะเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวก็คือตัว Propionibacterium acne ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Clinda M ซึ่งยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายตัวที่ไม่ใช่ตัวแบบ Clinda M ก็อาจจะเป็นได้แต่ว่าอาจจะต้องจ่ายที่คลินิกเนาะแล้วก็อาจจะเป็นพวกยากินซึ่งตอนนี้มันก็อาจจะไม่สะดวกถ้าเกิดว่าใครได้ไปออกไปร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีสิวอักเสบอยู่ก็สามารถที่จะถามกับเภสัชกรแล้วก็ซื้อยาตัวนี้มาใช้เบื้องต้นไปก่อนได้ อันนี้กรณีที่เป็นสิวไม่ซับซ้อนใดๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็จะมี ยาอีก พวกหนึ่งที่มันจะช่วยเสริมการทำงานสมมุติว่าเราทายาฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปอย่างเดียวอะค่ะคือสิวมันจะอาจจะดื้อยาได้แล้วก็ไม่หายนะคะอย่างน้อยเนี่ยต้องทายา3ตัวนี้ควบคู่กันไปก็เดี๋ยวแบบบอกเป็นชื่อทางการค้าเลยก็จะมีตัว Benzac Epiduo แล้วก็ Differin นะคะไลฟ์นี้ไม่ได้สปอนเซอร์จากร้านขายยาที่ไหนนะคะอยากได้อยากให้ส่งยาทาสิวมาให้เหมือนกันแต่ของเดิมยังใช้ไม่หมดเลย ก็คือตัว Differin นะคะตัวยาก็คือจะชื่อ adapalene ก็จะช่วยในเรื่องของแบบการแบบผลัดผิวนะคะให้มันเป็นปกติลดความมันตัว Benzac กับ Epiduo ก็เหมือนกัน Epiduo เนี่ยก็คือเป็นตัวบนบวกตัวล่างก็คือเป็น Benzac บวก Differin ในอัตราส่วนที่เหมาะสมถ้าเกิดว่าใครที่ขี้เกียจทายาบ่อยก็คือถ้าปกติแล้วเนี่ย Benzac อาจจะใช้ทาก่อนล้างหน้าเพื่อที่จะลดความมันทำให้ต่อมไขมันฝ่อลงนะคะแล้วก็เสริมการทำงานกับ Clinda M หรือว่าตัวยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้สิวยุบ แต่ว่าแล้วก็ ตัว Differin ก็คือจะใช้หลังจากล้างหน้าก็คือทาก่อนนอนตอนกลางคืนแต่ถ้าใครขี้เกียจนะคะมันก็จะมียาที่เขาผสมมาให้สำหรับคนขี้เกียจก็คือ Epiduo เหมือนทาตัวเดียวได้2ตัวก็คือทาแค่ Epiduo สามารถที่จะทาหลังล้างหน้าแล้วก็นอนไปได้เลยแต่ถ้าคนที่ระคายเคืองมากทาแล้วเริ่มแสบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะตื่นมาล้างหน้าได้ยาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คือตัว Differin แล้วก็ Benzac เนี่ยถ้าเป็นคนท้องจะใช้ในเฉพาะกรณีที่จำเป็นมากๆมากๆมากๆเท่านั้นนะคะถึงจะใช้ได้ก็คือคนท้องคนนั้นก็จะต้องเป็นสิวเยอะๆหน่อยสามารถที่จะไปดูคลิปทาง YouTube ได้ Differin ไม่แนะนำให้ใช้ในคนท้องเลยนะคะเพราะว่ามีอันตรายต่อลูก Differin Retin A คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมี อีกตัวหนึ่งที่เป็นอนุพันธ์ของกรดวิตามิน A เหมือนกันก็คือ Retin A แต่ว่าเดี๋ยวนี้ Retin A ก็ไม่ค่อยนิยมใช้แล้วนะคะสมัยนี้ก็คือจะใช้เป็น Differin ในการที่จะทารักษาสิวมากกว่า สรุปว่ายาก็มีทั้งหมด4ตัวนะคะที่เอามาพูดในวันนี้สามารถที่จะซื้อหาตามร้านขายยาใกล้บ้านได้ถ้าเกิดว่าเป็นสิวในเบื้องต้นแบบที่เป็นไม่ได้เยอะมากนะคะทั้งหน้ามีไม่ถึง10เม็ดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรถ้าซับซ้อนกว่านั้นก็ หลังจบโรคระบาดเราค่อยไปหาหมอหรือว่าทายาเบื้องต้นไปก่อนเนี่ยอาจจะช่วยได้แต่ว่าไม่ได้หายเกลี้ยงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทาเบื้องต้นไปเราไม่ดีขึ้นอ่ะมันก็อาจจะหาสาเหตุอื่นๆร่วมกันไปด้วยเนาะ สุดท้ายถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อไม้กดสิวไว้ที่บ้านจะทำยังไงนะคะตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะมีตัวนี้อยู่มีแอลกอฮอล์อยู่ที่บ้านนะคะสำคัญนะคะถ้าเกิดว่าจะกดสิวเองควรจะมีแอลกอฮอล์ไม่งั้นอุปกรณ์มันก็จะไม่สะอาด ถัดมานะคะ เราก็ เอาแอลกอฮอล์เนี่ยแหละค่ะเช็ดทำความสะอาดนะคะกรรไกรตัดเล็บหรือว่ากรรไกรอะไรก็ได้ แล้วก็หยิบตัว cotton bud มานะคะตัดครึ่งตรงกลางให้กลายเป็นแบบ เฉียงอย่างนี้คือตัด cotton bud อย่างนี้นะคะให้มันเฉียงมาอย่างเงี้ยให้ปลายมันแหลมมาค่ะแหลมเหมือนเข็ม แล้วก็หลังจากคือต้องเช็ดแอลกอฮอล์กรรไกรตัดเล็บหรือว่ากรรไกรให้สะอาดก่อนแล้วก็รอให้แอลกอฮอล์แห้งก่อนนะคะแอลกอฮอล์ถึงจะออกฤทธิ์หลังจากนั้นก็คือตัด cotton bud อย่างนี้นะคะให้เป็นเฉียงอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอา cotton bud เนี่ยไปทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์อีกทีนึงรอให้แห้งนะคะหลังจากนั้นนี่ก็คือผิวของเรานะคะเราจะมากดสิวกันก็คือเช็ดแอลกอฮอล์นะคะสมมุติว่าตุ่มนี้คือสิวนะคะเช็ดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะเช็ดก็คือเช็ดบริเวณที่เป็นสิวเริ่มจากตรงกลางนะคะเช็ดข้างในวนออกข้างนอกมา รอให้แห้งนะคะแล้วก็เอา cotton bud ที่ตัดไว้ที่เช็ดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วเนี่ย จิ้มลงไปนะคะที่กลางสิวใช้ส่วนที่แหลมที่สุดนะคะจิ้มลงไปให้เบามือที่สุดจิ้มปุ๊บนะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นสิวอักเสบอะไอตัวที่มันเป็นหนองข้นๆมันก็จะไหลออกมาใช่ไหมคะก็ใช้ปลาย cotton bud นะคะอย่างหัวตัวนี้เนี่ย กดแล้วก็ดันไปอาจจะใช้2หัวร่วมกันนะคะกดแล้วก็ดันออกมากดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ กดให้มันค่อยๆไหลออกมานะคะกดรอบๆไปใจเย็นๆแล้วก็เบามือนะคะอย่าทำอะไรรุนแรงกับหน้าตัวเองไม่งั้นมันจะเป็นรอยช้ำแล้วก็ดำมากนะคะค่อยๆกดเบาๆแล้วก็ให้สิวมันค่อยๆออกมา ประมาณนั้น ถ้าเกิดว่า ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะพยายามถ้าเกิดจะใช้เล็บจิกลงไปจริงๆก็ล้างมือให้สะอาดมากๆๆๆๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใช้นิ้วบีบนะคะ นึกดูถึง ถ้าเกิดว่า ไม่ทำแบบที่หมอบอกนะคะใช้นิ้วบีบปรึ๊ดลงไปแบบนี้นะคะสังเกตนะคะนิ้วหนึ่งนิ้วนะคะเทียบกับ cotton bud ปลายของมันที่มีพื้นที่แค่นี้นะคะเทียบกับนิ้วทั้งนิ้วแรงกดมันก็ไม่เท่ากันนะคะความช้ำมันก็จะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้นิ้วหรือว่าใช้เล็บ <laughs> ใช้เล็บจิกกดลงไปนะคะแผลที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็จะใหญ่กว่ารอยช้ำที่เกิดขึ้นมันก็จะรอยใหญ่กว่ามันก็จะไม่โอเคทำให้แบบสิวเห่อะเต็มหน้าได้ สรุปไลฟ์วันนี้นะคะคือใส่แมสนานๆสิวขึ้นได้มากกว่าเดิมแน่นอนมันจะเพิ่มอัตราหรือว่าเปอร์เซ็นต์การเป็นสิวให้กับคนทุกคนอย่างเท่าเทียมถึงแม้ว่าคนที่แบบสิวห่างหายไปนานแล้วหน้าไม่ค่อยได้เป็นสิวนะคะก็มีโอกาสกลับมาเป็นสิวได้ในช่วงนี้ที่ต้องใส่แมสหรือว่าใส่หน้ากากกันไปเยอะเผลอเตะขาตั้งกล้องนะคะถ้าภาพสั่นขออภัย รู้สึกเหมือนที่ทำอะไรโกะหลายอย่างแล้ว แมสนะคะเพิ่มความเท่าเทียมในการเป็นสิวให้ทุกคน ผ้า แมส ที่เป็นผ้านะคะถ้าเป็นผ้าไหม นุ่มลื่นจะดีที่สุดถ้าเกิดว่าเลือกไม่ได้ก็คือให้เลือกจากผ้าปูที่นอนในชนิดผ้าแบบผ้าปูที่นอนที่เราใช้นะคะในแบบที่เราใช้แล้วหน้าเราไม่แพ้หรือง่ายๆก็คือเอาผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะมาตัดเป็นแมสให้ตัวเองนะคะก็โอกาสเกิดสิวหรือว่าผิวระคายเคืองเกิดสิวผดอ่ะมันก็จะน้อยกว่าการที่เราซื้อแมสที่คนอื่นทำมา ข้อ2เนาะข้อ3ก็คือการเลือกใช้ครีมเลือกครีมที่เนื้อมันหนักน้อยลงเพราะว่าใส่แมสเข้าไปเนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นจากการที่อากาศมันไม่ระบายออกเกิดความชื้นเพิ่มขึ้นในผิวอยู่แล้วข้อ4คือถ้าเกิดว่ามันชื้นหรือมันมันมากเกินไปสิวมันก็จะขึ้นมากขึ้น ข้อ4นะคะคือถ้าเกิดว่าจะกดสิวที่บ้าน ก็กดให้ถูกวิธีทำความสะอาดให้ถูกต้องอย่างที่ทำไปให้ดูเมื่อกี้นี้